วันที่สองตื่นเช้ามาทานอาหารที่โรงแรมค่ะ เมนูอาหารส่วนใหญ่ก็สไตล์จีนค่ะ จากนั้นก็เดินทางไปวัดโบราณเซียนหมิงค่ะ เป็นวัดพุทธแห่งแรกที่สร้างขึ้นในราชวงศ์ถัง มีเจ้าแม่กวนอิมและหอระฆัง ร่มรื่นมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย มาเจอดอกคาเมเลียสวยมากเลยค่ะ เหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะ แต่ไม่มีหนามปลูกอยู่เต็มวัดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมข้างในกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ไปพักทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะ แต่ก็ยังเป็นอาหารจีนเหมือนเดิมค่ะ แต่รสชาติถูกปากกว่าเมื่อวาน จากนั้นก็เดินทางไปยังเมืองเฟิ่งหวง ใช้เวลาสี่ชั่วโมง ตอนนี้มาถึงเมืองเฟิ่งหวงแล้ว ได้เวลาอาหารเย็นพอดีค่ะ ส้มสายพันธุ์ใหม่ของจีนสีแปลกมาก รสชาติอร่อยค่ะ พอทานอาหารเสร็จแล้ว เราก็มาเดินเที่ยวที่เมืองโบราณเฟิ่งหวงค่ะ ที่นี่จะคึกคักในเวลากลางคืน เดี๋ยวเราเตรียมตัวขึ้นเรือชมแม่น้ำถัวเจียงกันก่อนนะคะ มีการแสดงโชว์ของสาวจีนอยู่กลางแม่น้ำค่ะ ที่นี่เป็นเมืองเก่าแก่อายุหลายร้อยปีเลยค่ะ ตอนนี้กำลังลอดใต้สะพานสายรุ้งค่ะ บ้านเรือนโบราณในอดีต ถูกดัดแปลงเป็นร้านค้าและแหล่งท่องเที่ยว สองฝั่งแม่น้ำ แสงสีสวยงามมากเลยค่ะ เสร็จจากล่องเรือเราก็มาพักทานของหวานกันค่ะ อากาศหนาวมากต้องหาซื้อหมวกใส่แล้วค่ะ ที่นี่ร้านขายขนมเยอะมาก มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นขนมที่ทำจากข้าวโพด เจอผลไม้แปลกด้วยค่ะ เขาบอกว่าเป็นเสาวรส แต่หน้าตาไม่เหมือนบ้านเราเลย เจอลุงขายสตรอเบอรี่ เขาบอกจะกลับบ้านแล้ว ลดราคาให้เหลือ สิบสอง หยวนเลยเหมามาหมดเลยค่ะ อันนี้คือเครื่องชั่งของเขานะคะ เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละค่ะ สาวจีนกำลังโชว์ตีกลองโบราณค่ะ ก่อนกลับเก็บภาพประทับใจกับดอกไม้ซะหน่อยค่ะ ของจริงนะคะ คืนนี้เราก็เข้าพักที่โรงแรมใกล้ๆกับเมืองโบราณค่ะ นี่คือห้องพักของเราในคืนนี้ค่ะ กว้างขวางและอยู่สบายมากเลยค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ